สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ ก็ทีมเราคือทีมDS Night Market นะครับ ตอนนี้เรากำลังจะทำตลาด
ดำเนินสะดวกอเมริกา
โอ้วันนี้ก็ผ่านผลไปด้วยดีนะสำหรับวันรอบเพรสสื่อมวลชน
ปฐมทัศน์
เรากำลังจะ Grand Opening วันที่เท่าไหร่ครับ
29 มีนาครับผม
อยากจะเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องคนไทยแล้วก็ ชาวต่างชาติที่อยู่ในอเมริกาแล้วก็ LA แวะเวียนมาหาพวกเราได้ครับ
ค่ะถ้าแวะ LA นะคะก็ โดยเฉพาะวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะตั้งแต่6โมงจนถึงเที่ยงคืนก็อย่าลืมแวะมากันที่ตลาด DS Night Market ค่ะ
ไม่ได้มีแค่อาหาร มีของสะสมของใช้ของมือสองมากมายที่จะให้เลือกสรร
แล้วเจอกันค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ